เราเรียนเรื่องบารมีสิบทัศนมาถึงบารมีข้อที่เท่าไหร่แล้วนะจ๊ะข้อที่หกคือขันติบารมีแปลว่ามีกี่ระดับจ๊ะ ระดับที่หนึ่งอนดับระดับอนระดับที่สองระดับประทมระดับที่ส เรืองใจความอยนทีธรรมหรือว่าระดับมัธยมระดับมัธยมนี่เราเรียนมาสามระดับแล้วเนาะอนาบาถมแล้วก็มัธยมของความอดทนนี่เนาะกระทบกระทั่งกันเป็นระดับมัธยมใช่ไหมจ๊ะกระทบกระทั่งกันง่ายคือทางวาจาเนาะจะง่ายถ้าถือสาก็ ้าไปถือสาก็ไม่เป็นแแค่นั้นแหละกรารกระทบกระทั่งกันทางวาจาก็สูญพันไปเลยนี่หนอวันนี้ก็มาถึงความอดทนระดับที่สี่ความอดทนระดับที่สี่คืออดทนต่ออำนาจกิเลสนี่จะตรงนี้เราสรมงันเนาะหมายถึงความอดทน ต่ออารมณ์ที่น่าใคร่น่าเพลิดเพลินใจอันเกิดจากอำนาจกิเลสซึ่งมาล่อลวงให้นักสร้างบรมีหรือพระโพธิสัตว์ทั้งหลายย่อย่อนหรือหลุดออกจากเส้นทางการสร้างบรมีไปเลยนี่เนาะความบทนในข้อนี้ถือว่า เป็นความอดทนระดับอุดมศึกษา mm hmm. เห็นเนาะ <Yeah. S 1> ซึ่งเป็นความอดทนที่ทั้งอดทั้งทนที่ทำได้ยากที่สุด <Yeah. S 1> ที่เป็นเช่นนี้ก็เป็นเพราะ <Yeah. S 1> พระบริษัทหรือนักสร้างบารมีทั้งหลายเนี่ยล้วนยังมีกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายในใจตลอดเวลา <Yeah. S 1> มีความโลภความโกรธความหลง นอนเนื่องอยู่ภายในใจอยู่ตลอดเวลาในนดจ้ะมันจะสําแดงออกมาเมื่อไรก็ไม่ทราบดังนั้นถ้าหาใครไม่ฝึกควบคุมอินทรีย์ให้แก่ลลกลาหรือขาดแล้วซึ่งความอดทนต่อำหน้ากิเลสกิเลสต่างๆที่หมักหมมซุกซ่อนอยู่ภายในใจก็าอาจจะกำเริบเสิบสายกันมาได้ จึงจะเป็นผลทำให้นักสร้างบารมีหรือพระโพธิสัตว์เหล่านั้นอาจพลาดพลั้งทำผิดทำพลาดและเพลอวิพลินวิบากกรรมใหม่ที่ไม่ดีขึ้นมาได้ตามทันไหมจ๊ะนี่เนาะแต่ด้านการบำเพ็ญขันติบารมีของพระโพธิสัตว์เจงอุปมาเหมือนกับแผ่นดิน แม้บุคคลทั้งหลายจะละทิ้งเคยทิ้งสิ่งของที่สปกปรกละวนแผ่นดินมากมายเพียงใดแต่แผ่นดินกลับยังคงนิ่งเฉยไม่ยินดียินร้ายและก็ไม่เคยขัดเคืองฉันใดพระบริษัทย่อมอดทนต่อการสรรเสริญและนินทาจากมหาชนทั้งหลายได้ฉันนั้นทั้งอดทนนะทั้งสรรเสริญและนินทานะ นินทานี่ยังบางทียังอดทนได้แต่สันเสริญนีบางทีทนไม่ค่อยจะได้นะมันปลืม้มเดินเป๋กันแล้วกันเออเป๋เซเลยอะไรที่ใช้ครูไม่ใหญ่ได้ไปใช้กับคนอนื่นนี่เราสอบผ่านแล้วนะอะไรครูไม่ใหญ่ตั้งหลักกเดียยเ๋ยวนี่อีพิกีเก้าวแล้วจะเจอสันเสริญแล้วน,นะตั้งหลักแล จงหย่าจงหย่าจงอยู่ในขั้นอุดมศึกษาแต่พอถึงที่ก็โอ้โหแผหลุดไปเลยเหลือมาอยู่ระดับมัธยมเยตรียมอุด,ดมเตรียมบุด,ดมหลังจากที่พระบริษัทสั่งสมบารมีมาถึงบารมีขั้นที่หกแล้วเนี่ยบารมีขั้นต่อไปที่ พระโพธิสัตว์จะได้บําเพ็ญนั้นคือสัจจะบรมีสัจจะบรมีคือความจริงจังจริงใจคือจริงทั้งคำพูดและการกระทำเช่นตั้งใจมาบวชก็ต้องบวชบวชแล้วก็ต้องบวชให้ตลอดลอดฟังอย่างนี้นะจ๊ะและทุกอนุกเวลานีที่บวชก็ต้องฝึกต,นตอนทนหิว คมเป็นตะบะเป็นพระแท้ในระดับที่ตัวเองปลื้มใจนี่เนาะต้องทำจริงจังทีเดียวส,สำหรับพระโพธิสัตว์แล้วหากตั้งใจที่จะกระทำสิ่งใดที่เป็นสิ่งที่ดีแล้วพระโพธิสัตว์ก็จะมุ่งมั่นและตั้งใจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ สัจจะนี่จะใช้สําหรับการทําความดีอย่างเดียวเลยใช่ไม่ใช่ว่าตั้งใจจะไปดื่มบุดิ้งต้องทําให้สําเร็จอย่างี้ไม่ใช่นะไม่ใช่สัจจะบาร,รมีอืมคนละเรื่องกันนะตั้งใจจะไปปล้นอย่างเงี้ยจะไปขโมยไม่ใช่นะคนละเรื่องกันนะต้องเป็นสิ่งที่ดี อย่างนี้นะจ๊ะและพระโพธิสัตว์จะมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จตามที่ตัวท่านได้ดตั้งความปรารถนาเอาไว้โดยจะไม่ยอมผันแปรไปตามอุปสรรคที่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาดสัจจะบาร,รมีเนี่ยการทำความดีอย่างจริงจังจริงใจเป็นไปเพื่อการบรรลุพระโพธิญาณน,นี่นะจ๊ะตามทันไหม ไม่ว่าอุปสรรคที่มาขัดขวางนั้นจะเป็นสิ่งในม่มนุษย์ทุกคนปรารถนาและอยากจะได้มาครอบครองเช่นลาบยศรรสรรเสริญหยาบชดสรรเสร,ริญนี่นะจ๊ะหรือความย่งอมเชยต่างๆเป็นต้นหรือเป็นปัญหาต่างๆก็จะความไม่เข้าใจในมโนปฎิธานของพระโพธิษัทว่า สิ่งที่พระบริษัทได้กระทำอยู่นี้เป็นไปเพื่อสิ่งใดโดยเห็นเองพระบริษัทที่มีความจะเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบาเป็นสัจ,จบารมีเพื่อจะรักษามโนปิธานันสูงสุดที่ตัวท่านได้ตั้งความปรารถนาไว้ให้มั่นคงซึ่งก็จะเป็นผลทำให้ตัวท่านไม่หลุดออกจากเส้นทางของการสร้างบารมีนั่นเอง พออยู่ในโลกนี้ยังไงก็เจอธรรมประจําโลกแปดประการนี่เลยจ้ะมีลาบเสือเส่อมลาบมียศเสื่อมยศมีคนสันเสืิญนก็มีคนนินธามีสุขก็มีทุกข์เป็นเรื่องปกติธรรมดาที่ยังไม่ชนะพยามามรเขาอย่างนี้นะจ๊ะเรียกได้ว่าหากแม้มีใครที่คิดคมเหงรังแกหรือมุ่งจะทำร้ายพระบริสัทนั้นให้ตาย เื่อที่จะบังคับให้ท่านละทิ้งเป้าหมายอันมั่นคงนี้แล้วท่านก็พร้อมที่จะยอมตายน,นี่เละจ้ะเช่นถ้าไม่เลิกตั้งความปรารถนาจะเป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าจะต้องตายอะไรอย่างนี้เนะี่ยท่านก็ยอมอย่างนี้เป็นต้นนะจ๊ะท่านพร้อมที่ยอมตายแต่จะไม่ขอยอมออกนอกเส้นทางที่ต้องได้ตั้งใจไว้ด้วยดีอย่างเด็ดขาด นั่นคือความตั้งใจที่จะบรรลุอนุตตรสัมมา,ส,มา,ส,มมาสัมพุทธญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้ได้นั่นเองตามทันไหมอ่านี่นะด้วยเหตุนี้พระโพธิสัตว์ทั้งหลายจึงมุ่งมั่นที่จะเพิ่มพูลและก็รักษาความสัต์จริงอันประกอบไปด้วยความซื่อตรง เทียงตรงแล้วก็ไม่ผันแปรต่อมโนปิฏฐานที่ได้ดตั้งใจไว้จนกว่ามโนปิฏฐานนั้นยิ่งใหญ่นั้นจะสำเร็จสมความปรารถนาสมมติเราตั้งใจที่จะไปสู่ที่สุดแห่งทางก็ต้องไปให้ได้ดตลอดนี่เน,ะนาะไม่ใช่ไปได้สักระยะหนึ่งไม่เอาละเอาแค่ครึ่งทางก็เอานี่เนาะ แต่ใน,นการบำเพ็ญสัจจะบารมีของพระโพธิสัตว์จึงออกมาเหมือนกับดาประกกยปรึกเมื่อคอยขึ้นประจาอยู่ทางทิศใดก็ย่อมโคจรขึ้นประจาอยู่ในทิศนั้นไม่ว่าฤดูกาลไหนก็ย่อมขึ้นเที่ยงตรงไม่เปลี่ยนแปลงชั้นใดพระโพธิสัตว์ก็จะไม่ขอออกไปนอกเส้นทางการสร้างบารมีที่ท่านได้เคยตั้งสัจจะไว้ฉันนั้นนี่นะจ้ะ ดาวประกายพึธยังเที่ยงตรงในเส้นทางพระโพธิษัตวก็ต้องเที่ยงตรงด้วยในเส้นทางการสร้างบาร,รมีตามทานไม่ส่วนบาร,รมีลำดับที่แปดจะเป็นบาร,รมีอะไรนั้นและมีอะไรละเอียดเป็นเช่นไรนี่เราคงจะต้องติดตามกันตอนต่อไปจะ